มากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ YouTube Channel Big Bike ไฟกลมครับ วันนี้ test รถเหมือนเดิมยังอยู่กับค่ายแดง Ducati DesertX ครับนี่เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมโคตรชอบเลยนะเป็น Touring Adventure แต่เป็นไฟกลมนี่ เอกลักษณ์ช่องเราเลยไฟกลมอยากได้มาก Desert X ล้อเป็นซีลวดแบบไม่มียางในนะครับซีลวดแทงออกข้างนะเป็นยาง tubeless นะแล้วก็เบรก ABS หน้าหลังครับปั๊ม Brembo ปั๊มเหยียบก็โบ ท่อยกสไตล์ Adventure ปั๊มหน้าก็โบเห็นไหมจานโบ ปั๊มบนเป็นโบแต่ว่าเป็นโบเหลี่ยมนะครับแล้วก็คาร์ดน้ำมัน อยากรู้สเปคเครื่องยนต์เขาเดี๋ยวดูหน่อย Desert X Desert X Ducati DesertX ขนาดเครื่องยนต์ 937 cc ครับ110 แรงม้าที่ 9,250 รอบเนอะ ขนาดเครื่องน่าจะเท่ากับนี่ Monster นะมั้ง Monster 937 นะน่าจะเครื่องบล็อกเดียวกันเลยนะ 937 cc ครับผมว่าตัวเดียวกันเลยแล้วก็110 แรงม้าที่ 9,250 รอบ ป่ะอยากลองขี่มานานแล้วครับ Ducati DesertX ตัวรถ เทียบถ้าให้ผมเทียบแบบพอๆ Africa Twin เลยนะขนาดพอกันเลยครับ ไม่กว้างไม่อ้วน ถ้าเป็น Multi จะอ้วนกว่าคันนี้จะผอมกว่า แล้วก็ความสูงเบาะจากพื้นถึงเบาะสูงกว่า Multi ครับความสูงจากพื้นถึงเบาะผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่ใครรู้คอมเมนต์บอกทีครับอยากรู้เหมือนกัน ระบบไฟก็ Full LED ครับ คลัตช์น้ำมัน มี Quick Shifter เดี๋ยวเตะให้ดูขนาดโช้ค แกนโช้คหน้าใหญ่เลยนะเป็น Upside Down ที่สูงและใหญ่ครับใหญ่กว่า Africa Twin นะ Honda จะเล็กกว่านี้ครับไปล้อหน้า21ล้อหลัง เท่าไหร่เอ่ย ถ้าเป็น Honda Africa Twin ล้อหน้า21ล้อหลัง18นะครับ คันนี้ล่ะคันนี้ล่ะคันนี้ล่ะ เหมือนกันหน้า21หลัง18 Adventure Adventure จ๋าเลยแล้วก็รถมีการสะบัดมาให้จากโรงงานนะเพราะว่ามันสะบัดอยู่แล้วครับ หน้าจอเป็นนี่จอสี TFT หล่อเหมือนเดิมสไตล์ Ducati เขา โอ้โหหล่อหล่อแบบเล็กๆเท่ดีจัง มี cruise control นะความสูงเป็นไง โอ้ พอได้ครับสบายกว่า T7 นะ T7 เอาเรื่องกว่านี้เยอะเลย สบายกว่า T7 เยอะครับ เดี๋ยวอุ่นเครื่องแป๊บหนึ่ง หน้าจอ เฮ้ยสวยนะบอกเกณฑ์น้ำมันเป็นรูปปั๊มน้ำมันแล้วก็เป็นขีดนะครับวัดรอบนะแล้วก็ไฟเกียร์ความเร็ว มีโหมดต่างๆมีไฟ ตัว A นี่จะเป็นแนวไฟ daylight นะ ไม่มีอะไรมากครับนาฬิกา เราปรับโหมด นี่ดีกว่า โอเค อุ่นเครื่องแป๊บหนึ่งครับคันนี้จอดไว้นาน ยังไม่ได้อุ่นเครื่องเลย เดี๋ยวรออุณหภูมิรอน้ำรอเย็นเขาลงอีกนิดนึงก่อนแล้วเราค่อยออกไป ประกับแฮนด์ก็ไม่มีอะไรครับเหมือนมัลติสตราด้าเลยอันนี้ปรับโหมดแล้วก็ cruise control ไฟฉุกเฉินปิดเปิด ABS ได้นี่ที่ประกับฝั่งซ้ายเลยนะไฟเลี้ยวแต่ ฝั่งนี้ก็ off run ปุ่มสตาร์ทครับแล้วก็อันนี้ heat grip อุ่นมือมีอุ่นมือด้วย โอ้ ไป โอ้ รถเบา control ง่ายอีกแล้วครับ ขี่ง่ายกว่า Honda Africa Twin เยอะเลยนะผมว่า อาจจะด้วยน้ำหนักครับ โอ้แต่ผมชอบอารมณ์เครื่องยนต์เขาอะมันจะดับแล้วเนี่ย มันจะดับไหมเนี่ย ขอเซตรถแป๊บหนึ่งครับ Ducati DesertX เดี๋ยวนะแอดมินขอเช็คก่อนนะ เมื่อกี้ตอนจอดเนินเหมือนรถมีปัญหานะครับรอบเครื่องตกนะ ลองดูดิ โอ้สงสัยเจอมุมเอียงครับเมื่อกี้จอดเนินน่ะ นี่รอบเครื่องตก เฮ้ยรถมีปัญหาเปล่าวะ Ducati <laughs> รถเพิ่งกี่โลเองอะดูทริปยังไงอะ56 โลเองนะรถยังใหม่ๆอยู่เลยครับ ป่ะหรือว่าเมื่อกี้ผม ไม่ได้อมคาร์ดไว้ก็ไม่รู้นะรถมันเลยรอบตกครับป่ะ โอ้ <laughs> แรงเหมือนเดิมค่ายแดง โอ้ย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  <coughs> หมวกแอดมินไม่ค่อยสมประกอบครับลูกนี้ต้องขออภัยด้วยนะ มันเป็นหมวก motard โอ้รถใช้ดีมากเลยนะผมว่ามัน control ง่ายเบาแรงครับแต่ว่าราคาก็สูงนะ มี quick shift ทั้ง up และ down นะ quick shifter ครับมีทั้ง up และ down ครับ ราคาสูงครับแลกกับเทคโนโลยีที่ได้เนาะแล้วก็รูปทรงรูปร่างหน้าตาครับ เนี่ยคล่องมากเลย เป็นรถ adventure ที่คล่องครับขี่ง่าย โอ้ผมชอบนะส่วนตัวชอบเลยช่วงล่าง adventure จ๋าเลยนุ่ม เนี่ยนุ่มเลย เวลาเราขึ้นนั่งทิ้งน้ำหนักตัวลงบนเบาะโช้คมันก็ยุบลงนิดนึงนะช่วยเราครับเรื่องความสูงนะให้เราไม่เหนื่อยมากครับ แต่ผมว่าไม่เหนื่อยอ่ะT7 สูงกว่านี้เหนื่อยกว่านี้ความสูง ผมว่าพอๆ Africa Twin เลยนะความสูงเบาะ แต่นี้ control ง่ายกว่าเบาปะ แรงด้วย เซโด <laughs> นิ่งมาก <laughs> เมื่อกี้ความเร็วสูงนะ180ผมไม่ได้ออกแรงบังคับรถอะไรมากมายนะครับ นิ่งนิ่งโคตรนิ่งเป็น121ที่นิ่งเพราะว่าเขาคงได้กันสะบัด ติดรถมาเลยนะกันสะบัดตัวเนี้ยค่อนข้างใหญ่ครับ นิ่งมาก Ducati DesertX ชอบนะผมโคตรชอบเลยมันเป็น touring ไฟกลมครับ ใช้งานได้แล้วก็ shield ที่เขาให้มานี่เพียงพอเลยต่อการเดินทางนะพอแล้วแค่นี้ลมก็ไม่โดนปะทะตัวเราแล้วครับแล้วก็ไม่ได้ร้อนจนเกินไปสามารถไปลุยไป adventure ได้เลยนะ shield ไม่ได้ ใหญ่จนเกินไปครับ ถ้ายืนก็พอดีนะเนี่ยยืนได้โน้มตัวได้เล่นได้เข้าป่าได้ครับสบายสบาย แต่ผมว่ากำลังเครื่องแม่งเกินที่จะไปใช้ในป่า แรง แรงจัด แล้วรถขี่ดีครับ แต่เรื่องพวกระบบไฟไม่รู้มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะไม่เคยใช้ครับใครใช้อยู่ใครเจอปัญหาอะไรไหมลองคอมเมนต์บอกได้ครับ Ducati DesertX ไฟแดงยังมีปัญหาอยู่ไหมอยากรู้เข้าโค้งก่อนปะ ที่เข้าโค้งนะความเร็ว150ครับปะ 106ก็ได้อะ โอ้โห เข้าโค้ง โคตรนิ่งแล้วถนนเหี้ยด้วยเมื่อกี้เห็นไหม นุ่มนิ่ง ความเร็วสูงนะ ใช้ได้ครับดีเลยรถดีโคตรเลยอะ แล้วผมชอบ quick shift up และ down นะ quick shift เขามีทั้ง up และ down สบายเนี่ยดูดิโคตรนุ่ม quick shift นุ่มอ่ะ Ducati นุ่มมาก ชอบ เนี่ยคันนี้ชอบเลยลองขี่แล้วชอบเลย จริงๆชอบหน้าตาอยู่แล้วครับพอมาลองขี่ยิ่งชอบไปใหญ่เลย เนี่ยขี่ง่ายไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับ แต่ผมบัลเล่นะ แต่ผมเจอรถสูงกว่านี้มาเยอะครับคันนี้มันเลยแบบไม่เท่าไหร่อะผม168ผมก็ขี่ได้สบายๆ เนี่ยครับกลับรถสบายๆโอ้โห traction ทำงานไวอีกแล้วครับ Ducati โคตรไวนะเมื่อกี้มันลื่นซ้ายนิดเดียวเองอะ traction ตัดการทำงานของล้อหลังกับคันเร่งตัดการทำงานของคันเร่งไม่ให้ล้อหลัง spin slick อะไรไปมากกว่านั้นครับ คันเร่งไฟฟ้านะ รถเขาเทคโนโลยีมานานแล้วนะ Ducati แต่บางคนก็ซีเรียสเรื่อง maintenance ครับ แต่นิดนึงนิดนึงเครื่องบล็อกนี้เขาเป็นสายพานเนาะ บางคนซีเรียสครับเปลี่ยนสายพานที่หลายตังค์ เนี่ยสะดวกอะผมชอบ quick shift มันนุ่มอะ Ducati นุ่มมากเลยนะ แล้วก็แรง เสียงกองมันดูดอยู่ใต้ถังนี่อูดอูดอูดอ่ะมัน นี่แล้วก็โลโก้ธงชาติอิตาลีครับอยู่ตรงถังน้ำมันถังน้ำมันเติม ฝั่งขวานะฝาถังน้ำมันเขาจะไม่ได้อยู่ตรงกลางนะเนี่ยมันจะอยู่ขวาอย่างงี้เท่ แต่ผมชอบอ่ะแต่งตัวแนว adventure ขี่นะ หล่อหล่อหล่อชอบ adventure ไฟกลม ผมว่าเนี่ยหล่อสุดแล้วถ้าเป็น adventure ไฟกลมนะ เทียบกันกับรถที่มีขายอยู่ในท้องตลาดนะ Touring adventure ไฟกลม แล้วก็ผมชอบรถสไตล์นี้อยู่แล้ว adventure นะมันเหมาะกับถนนประเทศไทยครับมันจะเหี้ยแค่ไหนเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะไปได้หมด ไม่ต้องมาระมัดระวังเรื่องถนนเยอะครับช่วงล่างมันช่วยเราได้หมดเลยนะ ทางมันจะเหี้ยแค่ไหนขี่รถคันนี้เข้าไปเลยครับไม่ต้องกลัว ผมใช้แต่รถ adventure มันเนี่ยมันไปได้หมดเนี่ยทางไม่ดีผมก็ขี่เข้าไปหามันเลยนิ่งมาก เนี่ยดูดิ มือเดียวนิ่งๆเนี่ยรอยต่อถนนเนี่ยเห็นไหมชัดเจนเลยเนี่ยเห็นไหมใส่ปะ <laughs> Touring adventure ครับ ทำให้คุณเดินทางโคตรสบาย <coughs> โอ้ยแต่แอดมินไม่ค่อยสบาย <coughs> ไป ความเร็วยืนพื้นก็สบายๆครับเครื่องก็แรงอยู่แล้วค่ายแดงนะ redline 11,000ครับ redline 11,000แรงม้าสูงสุด100 110แรงม้าที่ 9,000 9,250 รอบ แรงม้าสูงสุดก็มาเกือบ redline เหมือนกัน แต่อารมณ์เครื่องค่ายแดงครับเขาลาก redline อยู่ละ อารมณ์เครื่องเขาไม่นุ่มนะพร้อมนะ พร้อมบวกนะครับ ค่ายแดงอารมณ์นี้หมดนะ จะมาถามหาความนุ่มนิ่มนุ่มนวลจากค่ายแดงไม่ได้นะแต่ quickshift แม่งโคตรนุ่มเลยเมื่อกี้ผม up เกียร์ลง down เกียร์ลงโคตรนุ่ม นุ่มมาก แล้วก็รถแรงแรงมาก ดูเด็เมื่อกี้ใช้คันเร่งนิดเดียวนะเพื่อให้ทันสัญญาณไฟ มันทันใจเราทุกอย่างนะแล้วก็เทคโนโลยีที่เขาให้มาครับครบจบในที่เดียว คันนี้คันเดียวไปได้ทั่วโลกครับ บุกน้ำลุยไฟไปได้หมดเข้าพงเข้าป่าก็มาดิ ทางดำนี่ของเขาเลยนะผมบอกให้ ถนนประเทศไทยเหมาะกับ adventure มากเนี่ยดูดิ ถนนมันเนี่ยผมขี่มือเดียวสบายสบาย แล้วก็ไม่รู้เสียงลมเข้าหมวกเยอะไหมนะเปลี่ยนหมวกใบใหม่มาครับหยิบหมวกใบเก่าไม่ทันต้องขออภัยด้วย แล้วก็ใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม Google ครับเสร็จแล้วมาคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับผมไม่รู้เรื่องราคาเรื่องน้ำหนักเรื่องส่วนสูงคันนี้เลยความจุถังน้ำมันกี่ลิตรใครรู้มาคอมเมนต์บอกผมทีครับ Ducati DesertX โอ้โห เสียงกองมันดูดอยู่ใต้ถังอูดรูด เราใจอีกแล้ว <coughs> หน้าจอก็พอดีนะเล็กๆนะมินิมอลนะเล็กกว่าฝ่ามือผมอีกหน้าจอประมาณ ใครรู้กี่นิ้วบอกผมทีประมาณโทรศัพท์เครื่องนึงอะวางอยู่อะ แต่มันก็พอแล้วเราไม่ได้ ดูอะไรขนาดนั้นหรอก ยิ่งใหญ่ยิ่ง กวนสายตาเราเยอะนะ จอของเขาน่าจะเป็นตัดแสงออโต้นะถ้ากลางคืนอาจจะเปลี่ยนสีนะ นี่กลางวันก็จะเป็นธีมดำครับ โคตรร้อนเลยอันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกนะ มา Ducati พิษณุโลกครับใจดีให้รถเรามาทดลองขับขี่ให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะเผื่อเป็นแนวทางครับ ข้อมูลอาจจะได้กันไปไม่มากก็น้อยนะแต่ผมว่าน้อยแต่ดูจากช่องผมนี่ได้ข้อมูลน้อยมากเลย ใครอยากรู้ข้อมูลลึกๆก็ Google ครับ นั่นนะมีหลายเว็บไซต์เขียนบอกไว้ค่อนข้างครบถ้วนนะ ใครอยากรู้สเปครู้ราคาครับ Google ได้เลยพิมพ์ขึ้นหมดครับ ผมก็คนเล่นรถคนหนึ่งเนาะผมไม่สามารถรู้ข้อมูลของรถได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อบนโลกใบนี้ครับผมก็อาศัยศึกษาดู YouTube ดู Google เปิดเอาครับ รถรุ่นไหนออกใหม่ติดตามข่าวสารดูบ่อยๆอาศัยเราชอบนะที่ทำตรงนี้ก็เพราะชอบแหละครับ เลยมาทำให้ดูนะ ตอนนี้ร้อนมากเลย32 องศา <coughs> ยังดีครับถ้าเป็นหน้าร้อนนี่40 กว่าโอ้โหทำคลิปกัน ฮีสโตรกจะขึ้น นะ เครื่องมันเอาเครื่องมันเอา ค่ายแดงแรงทุกคัน ไม่กล้าเปิดคันเร่งแรงครับ เดี๋ยวมันสลิก เนี่ยดูดิ เปิดมันก็จะไปอย่างเดียวเลยนะค่ายแดง ขี่ดีขี่แรงขี่โอ้โหขี่มันขี่บ้าเลยอะชอบ Ducati DesertX แต่ผมว่าส่วนสูงไม่มีปัญหานะสำหรับผมอะ T7 จะลำบากกว่านี้อีกนะ แล้วผมชอบ ทรงรถเขาอะแต่พวก ราคาอะไรพวกนี้อาจจะรุนแรงไปนิดนึงนะค่ายแดงเอาเรื่องอยู่ครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามให้เราเนาะเป็นกำลังใจดีๆให้เราทำคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ